สวัสดีครับพี่น้อง ป๊าด โดมโล่งแล้วพี่น้อง โดมโล่งแล้ว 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 พุ้น ทีมงานเฮาก็เริ่มพักผ่อนแล้วพี่น้อง เพิ่นรื้อเวทีออกพี่น้อง โอ้ บรรยากาศนะครับ ไปแม่ ไปแม่ จัด จัดแม่ สิว่านั่น เสียเวลาถิ่มซื่อ ฮะ เขาเพิ่งรื้อไปแล้วบ่นี่ ป๊าด สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ
สิไปตอนไหน ออกไปอยู่ แต่ว่าสิไปตอนไหน ทางใดก็ จัดอยู่ จัดอยู่ จักหน่อยนี่สิจัดอยู่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ จัดอยู่ สิจัดจักหน่อยนี่
เอา จัดก็จัด เดี๋ยวออกไปยังนี่
เด็กน้อยพาไปบอกไปยัง
ไอ้แฟดมันจะพาไปส่งบ้าน ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมา อยู่บ้านพ่อใหญ่ยุทธนี่
อ๋อ บ่ไกลบ้าน
บ่ไกลเห็นบ่
100 กว่าโล
เออ เดี๋ยวออกไปจักหน่อยนี่ล่ะ
ไปเดี๋ยวนี้โลด ฝนสิตก คันสิไปหั่น
เติมน้ำมันให้เด้อ
เติมน้ำมันกับ 1,000
1,000 หมดแล้ว 100 โล
100 โลเนาะ อ้าว อจบ
เจ้าไปจัดที่ เจ้าไปเช่าห้องบ่จังไดเจ้า
ข่อยเช่าห้องอยู่ตอนนี้
บ่
แต่ว่า
หม่องเก่านั่นบ่
แต่ว่าหม่องเก่านี่มันสิแล้ววันที่ 4 ที่ 5 หอใหม่เลย นอนไสมื้อนี้ สุดยอด เฮ้ย ขอนอน ไอ้เบียร์ไปไส
อาบน้ำ
มันเซาไข้แล้วบ่
บ่ ยังมีไออยู่ น้ำมูก
ไข้เนาะ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่โดมนะครับ บรรยากาศเขารื้อเวทีเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ โอ้ยพักวงล่ะพี่น้อง เมือบ้านมื้อใดนี่ หลังงานเลี้ยงบ่ ข้อยสิเมือวันที่ 2 กัน เพราะว่าต้องรอเอาทองก่อน เออ ถามเลา ลิตนเลา ลิตนเลา
แม่น ลิตนเลา สิเอาลงกลับนำ จัก 6 โมง 7 โมงวันที่ 2 งานเลี้ยงแล้วจั่งสิกลับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สิไปจัดก่อนปะ ไปดอกปะ ก็จัดก่อนปะ
ไปส่งบ้านเขาน่ะ น้องรัฐทำอะไรกินน่ะ น้อง โอ้โห ไก่ เอ้า น้องนุ้ย รถดำไปไหนแล้ว
ไปทัวร์แล้ว
ไปไหน
ไปทัวร์แล้ว
โอ้ ไปบั้งไฟพุ้นน่ะ ผู้ใดขับให้เราบ่เนี่ย ยายหนูนั่นก็ดีดีพี่น้อง ซื้อรถให้ผัวคันหนึ่งแล่นบั้งไฟ ปานนั้นก็จ่มให้แต่เลา ฮะ เออ เครื่องซักผ้านี่ใช้บ่ได้เลยเนาะ
ใช้บ่ได้ มันพากันปั่น
ใช้บ่ได้ คาไว้ผู้ละชั่วโมง ขี้คร้านเอาออกให้
เออ
มีเวลาออกก็เฮ็ดแนวกินนำ นึ่งข้าวนำ จักสิกินหยังนำ
อุ้ย ดารา
อาบน้ำแล้ว
โอ้โห กลิ่นออกมาเลย
บ่เน่าละเด้
เสียงคือเป็นจั่งซั้น เบิดแล้วเบิดมั้ง
มันบ่ได้ มันร้องเพลงบ่ได้
โอ้ เอาพักผ่อน พักผ่อนเยอะๆ อย่าไปนอนในรถเด้อ มันจะเปิดแอร์ มันอากาศมันบ่ถ่ายเท
บ่ได้เปิด ได้เปิดพัดลมเอา ไม่ได้ใส่
สวัสดีจ้า คนเปื่อยนะครับ
ไปเปลี่ยน ไปเติมน้ำมันเครื่องให้อย่างดีพุ้น
ฮะ
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้อย่างดี ถ่ายน้ำมันเครื่อง
นี่ล่ะเป็นเมียที่ดีกันนั่นเนี่ย เราก็ไปหาเงินสู่ครอบครัวเนาะ
อู้ เมียหมายเลขหนึ่ง
ป๊าด เมียหมายเลขหนึ่ง
เมียแห่งชาตินะ
นี่แหละเมียยืนหนึ่ง
เมียแห่งชาติเนาะ ชาติเนี่ย
อิหยังน่ะ
เออ พัดลม
เจ้าสิเมือบ้านมื้อใดบัดนี้
โอ้ย
กินเลี้ยงแล้ว
บ่ทันได้ในหลวงอยู่
โอ้
บ่มีในหลวง
บ่ทันได้ดอก
เดินทางบ่ได้ บ่มีในหลวง
เขาว่ามีเงินหลายอยู่ เพราะว่าซื้อรถเป็นคันพุ้นเนาะ เงินสด ก็สิเหลือหลายตั๊วเนาะ ลัด
บ่มีบาทเลย เอาแล้วมากู้แหน่จักร้อย
ฮะ
เอาแล้วมากู้แหน่จักร้อย มีเงินอยู่ 20 บาทเด้
เว้าไปเลย เว้าไปเลยนี่ก็ได้ พากันเฮ็ดงานงอมๆๆๆ คือบ่มีเงิน
เลี้ยงน้ำแน่อ้าย เราเมีย เลี้ยงน้ำ
ใส่น้ำเขาบ่มาขาย
กาแฟแหม
บ่มี
เอาเข้าไปแล้วบ่
เออ
โอ้ยเนาะ บุญวาสนา เจ้าก็มาทำเนี่ย
เฮ็ดงาน ข้อยเอารถไปเฮ็ดไปเปลี่ยนลูกปืน มัน5,000กว่าบาท อืม ที่ตามหา คนงาม จากสารคาม ที่เมืองขอนแก่น โอ้ยมื้อนี้บ่ได้พอคลิป3-4คลิปเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่งตื่น
เขาก็มาฮอด ขี่รถเบิดมื้อบัดนี้
เฮ้ยน้องเสร็จแล้ว
ขาลอยเบิดเมื่อย
ไกลเนาะ
เทิงหลับเทิงนอนเทิงขับรถ
ไปไสต่อนี่
ไปหากินข้าวก่อน เขาก็มาฮอดวั่งหนึ่งนี่แหละ ป๊าดขี่รถเบิดมื้ออีหลี
หมูกระทอกหมูกระทะเสร็จแล้วเนาะ
ไป
8865เอ้า รถผู้ใดคันนี้เนาะ ทะเบียนคือ8865 <laughs> มึงเงาะตาลิตนแต่เงาะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ